สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูช็อตนะครับผม เป็นกบช็อตครับ กบช็อตพี่น้อง ครั้งแรกเลยครับที่เฮ็ดคลิปมากบช็อตนี่ยังบ่มีไผเฮ็ดเลยนะครับพี่น้อง อึ่งช็อตมีแล้ว หมึกช็อตมีแล้วนะครับผม หลายๆ ช็อตมีแล้ว แต่กบช็อตยังบ่มีนะครับพี่น้อง มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงโลดครับ นี่ โอ้ย ช็อตเลยบัดนี้ครับ กบน้อยนะครับ เป็นกบน้อย กระดูกกำลังอ่อนเลยครับ ข้างหลังก็มีแจ่วอีกครับ อันนี้แจ่วตำมือ เอามาช็อตเพิ่มครับ ช็อตคาถ้วยเลยนี่ แซ่บคักครับ บ่าวแดงก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินกบนำนะครับพี่น้อง ผู้ใดกินก็มาแซ่บๆ ครับ ช็อตคาคำเข่าพร้อมครับ <laughs> ช็อตนี่เพิ่มอีก ช็อตสองน้ำจิ้มเนาะครับ ถ้ากบน้อยแบบนี้เนี่ย บ้านบ่าวแดงเพิ่นสิบ่เอาหนังออกนะครับพี่น้อง แต่ถ้ากบใหญ่นะเพิ่นสิเอาหนังออกอยู่ครับ กบน้อยนี่คือกินทั้งโตเลยครับ มีสองน้ำจิ้มครับ บ่าวแดงช็อตทั้งสองน้ำจิ้มเลย <laughs> กบช็อตครับ <laughs> กระดูกพอดีอ่อนเลยครับ อึ่งช็อตก็มีเลยนะครับพี่น้อง หมึกช็อตก็มีนะครับ เอากบน้อยช็อตเฮา ช็อตลงนี่ก่อนครับ เดี๋ยวมาเพิ่มน้ำจิ้มเนี่ย มาแซ่บๆกับบ่าวแดงครับ ลองมือผักกาดนะครับ โอ้ แซ่บเด้อครับพี่น้อง บ่าวแดงบอกเลย แม่นป่นก็แซ่บ กบน้อยเนี่ยครับ กินกับไอ้ลวกมะลิ้นไหมครับพี่น้อง ช็อตเพิ่ม บ่าวแดงมักมากบน้อยนี่ครับ เคยกินก็แต่น้อยครับ พ่อแม่พากินครับพี่น้อง <laughs> มันคือของกินนะครับ คือของกินครับพี่น้อง โตจังน้อยๆ จังซี่ป่นเบิดโตนะครับ โอ้ คัก ซอสนี่แล้วก็มาซอสนี่ครับ โอ้ แซ่บแฮงครับ ต้มก่อนครับ ต้มใส่น้ำปลาแดกใส่ตะข่าตะไคร้ใบมะกรูด บ่ต้องต้มให้มันเปื่อยนะครับ พอดีเอามาจ้ำบัดนี้โอ้คัก กบช็อต <laughs> นะ ของกินนะครับพี่น้อง แซ่บครับ บ่าวแดงบอกเลยว่าแซ่บอีหลีครับ มานี่ครับ สุดท้ายอะ อีกจะคำก่อนนะครับ โอ้ย ยังแซ่บอยู่ครับพี่น้อง กำลังติดลม โอ้ย คักครับพี่น้อง <coughs> เป็นกบน้อยนะครับ เผ็ดบาดนี้ <laughs> เป็นกบน้อย บ่าวแดงได้มาจากบ้านครับผม ก็คือซื้อมาจากบ้านแล้วก็ให้หมู่ส่งลงมาให้นะครับพี่น้อง หมู่เป็นคนส่งลงมาให้ครับผม ก็เป็นอาหารนะครับ เป็นกับข้าวอีสานบ้านเฮา บ่าวแดงก็เคยกินมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นกบโตใหญ่ บางคนก็อาจสิเอาหนังมันออกนะครับพี่น้อง แต่ถ้าเป็นกบน้อย บ้านบ่าวแดงเพิ่นก็สิบ่ค่อยนิยมเอาหนังออกปานใดนะครับพี่น้อง ก็คือเพิ่นสิกินแบบนี้เลย กบน้อยกับป่นกับป่นทั้งโตเลย แกงกับแกงทั้งโตเลยนะครับพี่น้อง ก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอโทษอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง สำหรับคนที่เพิ่นบ่กินกบเนาะ ถ้าผู้ใดกินก็มาแซ่บๆนำกันครับผม คลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ สู่คู่สู่คนที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วครับผม สำหรับบ่าวแดง คลิปหน้าพบกับบ่าวแดงใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับคนที่สู้การสู้งาน บ่ว่าสิเป็นทางใกล้ทางไกลนะครับผม คลิปนี้บ่าวแดงก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผม สู่คู่สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนครับพี่น้อง แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชตินะครับผม โทษฮ้ายก็จะได้มาผ่านครับพี่น้อง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้ สวัสดีครับ